สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องกระแตน้อย
บ
Channel ค่ะพี่น้อง เอามื้อนี้ได้เมนู
หอยเดื่อครับมื้อนี้หอยเดื่อหอยขมเลยมื้อนี้
อืม
<laughs> ขมๆเด้อมื้อนี้
หนึ่ง
ใส่กับแจ่วใส่กับน้ำจิ้มสูตรกระแตน้อยครับมื้อนี้โอ้ใส่หลายอย่างเด้อแจ่ว
จิ้ม มื้อนี้น้ำจิ้มแจ่วข่าค่ะพี่น้อง เอามาพี่จิ้มไว้เรียบร้อย อันหนึ่ง
ผักกับโหระพาเนี่ยผักอันแตงแหน่ครับมื้อนี้อ่ะมาครับ มามามื้อนี้หอยเดื่อนำกันโอ้ยเป็นหน่วยใหญ่เด้อมื้อนี้เป็นจั่งใด
อืม หม้องไข่มันแซ่บมันมัน
เนาะ
สมเพิ่นว่า อั่น หม้องหอยเดื่อยามนี้มัน มันบ่ขมแรง
ผู้ดีผู้มักขม
อืมหน่วยใหญ่หลายอืมต้องกินกับแจ่วข่า มันจั่งหอม
อืมหัวนี่หัวหอยครับ <laughs> จัดมาหลายเติบเด้อมื้อนี้
หน่วยใหญ่ เป็นตาเบิดบ่ล่ะ
โอ้
โอ้ย
เบิด
หน่วยบักใหญ่หนึ่งโอ้ย
โอ้ยไข่เต็มท้องเลย
อืม
พู้นน่ะ
อืมมันมันเด้ออันนี้เขาเอิ้นว่าตัวเดียวอันเดียวอืมอืมเดี๋ยวเดี๋ยวอันเสียบไมค์ก่อนพู้นน่ะหน่วยใหญ่
เดี๋ยวเป็นหน่วยใหญ่เด้อมื้อนี้
หัวมันพลอยดีเนาะอื
เอาช้อนมาหั่นนะ
อืม
ช้อนช้อนอืมมันบ่ค่อยนัวปานใด <laughs> นี่ จำมันบ่ถึงโอ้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 อ่ะเอาก่อนจ้ะ
โอ้ย ยำถืกไข่มันแหม มันเป็นหนึบๆ มันมัน แซ่บ
ตัวหอยเดื่อ
มีแต่แบบหน่วยใหญ่ใหญ่เนาะ
อืม
ตัวก้นมันเราก็เอาออก อันไหนมันกินบ่ได้ คิดว่ามันขมแรง เราก็บ่เอา อือฮึ คุ้ยเอาคักคัก อืม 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 อืม
อืม โอ้ สดมาหั่น ด่านลิ้นแจ๊ดโลด <laughs>
อืม เอาเด็ดเอาตรงที่มันแหยออก อืม ลมปากบ่เนาะ
อืมมันเดียว นั่นไงดีขนาด ผมน้อยๆ น่า จำเจียวเขาเป็นนี้ไว้
อือ หน่วยใหญ่หลาย <laughs> อืม สิเติมน้ำจิ้มให้ซดอีก อืม น้ำจิ้มบ่พอมีมีเติม โอ้
อ้อๆๆๆ โอ้ บริหารการขนาดนั้นครับ
อืม จักข้อยละว่าหัวมันพลอยดีอยู่เดะ
บริหาร
อืม
โอ้ๆๆๆๆ
ซดโลดน้ำจิ้มมื้อนี้เฮ็ดมาเพื่อหลายอยู่ อืม หัวมันนี่ออกขม แต่ก็ขมบ่แรง ถ้าสิคือยามฝน ขมแรง
โอ้หน่วยใหญ่นี่ มันอยู่เดะ เป็นมันอยู่เดะ
อืม โดยเฉพาะตรงไข่นี่มันแซ่บอยู่เดะ อืม โอ้ อืม อืม
ว่าจะเอาคำเดียวมาหั่น มันใหญ่
เลือกแต่แบบไซส์ใหญ่เนาะ หัวใหญ่ใหญ่ มันจั่งมันดี น้ำจิ้มมันบ่เผ็ดแรง มันพอดี พอดีแซ่บ น้ำจิ้มแจ่วข่าเพิ่นสิว่ารสหยัง รสเปรี้ยว เปรี้ยวหวาน แต่หอยเดื่อนี่ขมอำลำ อืม อืม
เลย
กินทีแรกขมส่ำหนึ่ง กินไปกินมาเริ่มสะสมขมไปเรื่อยเรื่อย
ความขมบ่
ความขม ไข่มันสิเป็นเหลืองเหลืองใสใส เหนียวนุ่ม อืม เอาออกให้เบิ่งเบิดทุกส่วน ของมัก มีส่วนนี้แหละ มันบ่ขม มันสิมัน
เพียงไหนเริ่มอยู่แล้วมา
อืม
<laughs> อยู่
อืม จัดมาบักหลายหนึ่งเนาะ อืม เอาคำเดียวบ่เบิด มันหยำยาก อืม มีแต่แบบหน่วยใหญ่ๆคือสิบ่เบิดดอกมื้อนี้ <laughs> เป็นจั่งใด อยู่ละ มื้อนี้บ่แม่นน้อยเนาะ จัดมาซะล้นถาดเลย
อืมแซ่บครับมื้อนี้ หอยเดื่อ
แซ่บแบบขมขม <laughs> ขมอำลำ แต่แจ่วกินกับแจ่วอันนี้แซ่บดีเดะ แจ่วข่ามันสิหอมข่านำ
แจ่วข่ามันหอมผมว่าหอมข่า
อืม
ใส่กับ
แล้วก็เฮ็ดแบบว่าบ่ บ่ได้เฮ็ดเผ็ดแรง มันก็เลยแบบว่ามันคุยได้หลาย แต่ว่าเวลาเรากินไปแล้ว ความรู้สึก ความรู้สึกอยู่ข้างในเนาะ มันสิยัง อั่น ขมขมอยู่ มันสิรู้สึกขมขมอยู่ เอ้า ขมขมในปาก เวลาไปกินน้ำก็อาจจะขม คันถ้าผู้ใดบ่มักขมก็คือบ่แนะนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอ้า มื้อนี้กระแตน้อยก็ขอขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบจั่งใดก็ฝากกดไลก์กดแชร์แหน่เด้อค่ะ มื้อนี้กระแตน้อย
ก็บ่าวกำขอลาไปก่อนนะครับเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ